วันที่ 20 ตุลาคม 2565 การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมกกท.ชวนพี่ให้น้อง Dream to DOI โดยการมอบอุปกรณ์กีฬา ทั้งเสื้อผ้ารองเท้า ฟุตบอลวอลเลย์บอล อุปกรณ์มวย เครื่องกรองน้ำ และเงินสนับสนุนโรงเรียน และอื่นๆ ให้เด็กๆ 10 โรงเรียนบนพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดเชียงราย โดยมี นายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่ากกฎฝ่ายกีฬาอาชีพ และกีฬามวย พร้อมด้วย นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายสุรศักดิ์เกิดจันทึก ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬากกท.นางนิตยาเกิดจันทึก ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬาอาชีพและมวย นางสาวชลันดาชอบจิต ผู้อำนวยการกองบริหารงาน และประเมินผลกีฬาอาชีพ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปิยนุชแป้นน้อย ศศิภาพรจันทวิสูตร สองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ศิวกรเตียตระกูล นักเตะทีมชาติไทยของเชียงรายยูไนเต็ด ร่วมงานที่แย่เทียมภายในสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย กิจกรรมกกท.ชวนพี่ให้น้อง Dream to DOI เป็นการส่งเสริมกีฬา พร้อมกับสร้างโอกาส และแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่ห่างไกลในพื้นที่บนดอย โดยมีนักกีฬาดีกรีทีมชาติ ทั้งวอลเลย์บอลหญิงและฟุตบอล มาพูดคุยถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท มีวินัยในการใช้ชีวิต กับประเด็นกว่าจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยังได้ชวนน้องๆที่ร่วมกิจกรรมทั้ง 10 โรงเรียน หากคนไหนมีความพร้อม และสนใจกีฬาวอลเลย์บอล ในอนาคตก็ยินดีให้ทุกคนมาฝึกซ้อมร่วมกับพี่ๆทีมชาติได้ที่กรุงเทพ หลังจากมอบอุปกรณ์กีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องปลาวาฬปิยนุชแป้นน้อย และน้องออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรได้ร่วมเล่นวอลเลย์บอลกับเด็กๆที่มาร่วมงาน เช่นเดียวกับศิวกรเตียตระกูลมาชมน้องๆเล่นฟุตบอลด้วย สำหรับ 10 โรงเรียนบนพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดเชียงรายที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ประกอบด้วย โรงเรียนผาขวางวิทยา โรงเรียนบ้านจะคือ โรงเรียนบ้านห้วยชมพู โรงเรียนบ้านแม่ตาแมว โรงเรียนบ้านห้วยย่าไซ โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา โรงเรียนสามัคคีพัฒนา โรงเรียนบ้านกลาง โรงเรียนตชดบ้านนาโต และโรงเรียนบ้านซ่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์ช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ